หลังจากที่ทราบหมายเลข ไอ พี ของตัว PLC แล้วก็ตัวคอมพิวเตอร์เราแล้วนะครับ ก็ทำการจ่ายไฟให้กับ PLC หรือถ้าจะทดลองโดยไม่จ่ายไฟให้ PLC ก็ได้ ถ้าจะไม่ Connect นะครับ จะจะใช้ก็ได้ ทีนี้ผมจะสอนให้เชื่อมต่อระหว่างคอมพิวเตอร์ หรือตัวซอฟต์แวร์ Sysmac กับตัว PLC จ่ายไฟให้ PLC เสร็จ ต่อสายแลนระหว่าง PLC กับคอมพิวเตอร์นะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ New Project นะครับ Project Name ตั้งชื่อนะครับ ชื่ออะไรก็ได้นะครับ Type ตรงนี้นะครับ ก็ใช้ตัวเดิมไปก็ได้ ตัวสำคัญก็คือมาตัวนี้ครับ ไอ้ Category เนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ไม่เอาเป็น default เขาคือ controller นะครับ device ตรงนี้นะครับ device ตรงนี้ต้องตั้งให้ตรง ถ้าจะเชื่อมต่อ เอ็น เอ็กซ์ วัน พี ทู นะครับ ทางขวามือตรงนี้นะครับ ของผมเป็น เก้าศูนย์สองสี่ ดี ที เลือกให้ถูกนะครับ เก้าศูนย์สองสี่ ดี ที กับ ดี ที หนึ่ง ไม่เหมือนกัน ดี ที ก็คือ output แบบ transistor แบบ sink นะครับ ถ้า ดี ที หนึ่ง output แบบ source เวอร์ชันตรงนี้ หนึ่งจุดหนึ่งแปด ของผมนะครับ ผมเป็นรุ่นนี้ ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้ Sysmac Studio นะครับ หกสิบสี่ บิตนะครับ ถ้าลงตัวผมเคยลงตัว สามสิบสอง บิตแล้ว มันไม่ขึ้นเวอร์ชันมาให้หลากหลายแบบนี้ มันขึ้นเวอร์ชันมาจำกัด เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ไม่ได้นะครับ หลังจากนั้นมาก็ create เลยครับ ก็เหมือนกับทำการเชื่อมต่อนะครับ เซตรุ่น เซตเวอร์ชันให้ตรง แล้วก็ทำการเชื่อมต่อนะครับ <coughs> ถ้าสายแลนไม่มีปัญหาเวอร์ชั่นถูกนะครับ เขาก็จะต่อมาแบบนี้นะครับ เราก็ลองคลิกตรงนี้ครับ ออนไลน์นะครับ คลิกออนไลน์ตรงนี้ <coughs> ถ้าเชื่อมต่อได้ก็ ก็จะปรากฏให้เห็นนะครับ <coughs> ปรากฏให้เห็นตามรูปตรงนี้ <coughs> ดับเบิลคลิกที่ section ศูนย์ตรงนี้นะครับ เราจะเห็นนะครับ เป็นสีแบบนี้นะครับ <coughs> ถ้าเราจะเขียนโปรแกรมก็ออฟไลน์ ถ้าเกิดเราคลิกคลิกออนไลน์แล้วเขาเป็นเส้นต่อให้แบบนี้นะครับ แสดงว่าเชื่อมต่อได้แล้วนะครับ คลิกคลิกออฟไลน์ก่อน ถ้าจะเริ่มเขียนโปรแกรมมันจะต้องอยู่ในนี้ สมมุติถ้าไม่ปรากฏหน้าต่างนี้มานะครับถ้าไม่ปรากฏหน้าต่างนี้มาก็มันจะอยู่ในดูหน้าต่าง Multi View Explorer ด้านซ้ายมือนะครับ ตรงโปรแกรมคลิกนะครับ ลูกศรสามเหลี่ยมตรงโปรแกรม พี โอ ยู โปรแกรม โปรแกรมศูนย์ แล้วก็ดับเบิลคลิกที่ Section ศูนย์ ตัวนี้ก็จะปรากฏพื้นที่เขียนโปรแกรมให้เรา ก็คือพร้อมที่จะเขียนแล้วล่ะนะครับ พร้อมที่จะเขียนโปรแกรม <coughs> ก็คลิกบริเวณพื้นที่เขียนโปรแกรมได้เลยนะครับ จะใส่อะไรก็เดี๋ยวค่อยว่ากันในหัวข้อต่อไป อันนี้เป็นการเซตเบื้องต้นนะครับ เซตเบื้องต้น ถ้าเซตวิธีนี้ไม่ได้ลองดูลองดูอีกวิธีหนึ่ง ผม close ไปก่อนนะครับ ตัวนี้ ก็มาตรงนี้ก็ได้ครับ ออนไลน์ตรงนี้ connect to device ตรงนี้ก็ได้นะครับ ที่หน้าต่างด้านซ้ายมือ connect to device ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เชื่อม connect ตรงนี้ จะเชื่อมได้ไม่ได้ก็คือ หนึ่ง ก็คืออสายแลนนะครับ ต้องเชื่อมสายแลนต้องเสียบอยู่ แล้วก็ต้องสายแลนต้องไม่ขาด ต้องไม่หลวม บางทีถ้าบางทีคอมเครื่องเก่าๆก็ลองขยับดูนะครับ ว่ามันหลวมไหมนะครับ แบบนี้คือเชื่อมต่อได้แล้วนะครับ ลองดับเบิลคลิกเนี่ยครับที่โปรแกรม พี โอ ยู โปรแกรม โปรแกรมศูนย์ section ศูนย์ ดับเบิลคลิกเนี่ยครับก็จะปรากฏพื้นที่ ถ้าอย่างนี้ยังเขียนไม่ได้ เพราะมันออนไลน์อยู่นะครับ <coughs> มันออนไลน์อยู่นะครับ จะเขียนโปรแกรมได้ก็ต้องออฟไลน์ก่อน แล้วค่อยเขียนก็เหมือนเหมือนการเซตเหมือนที่ผ่านมาเหมือนเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้ <coughs> การจะเซตได้วงแลนต้องอยู่ในวงเดียวกันนะครับ วงแลนหมายเลข ไอ พี ต้องไม่ซ้ำกันอะไรประมาณนี้นะครับ นี่คือการกำหนดค่าเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวหัวข้อต่อไปจะเป็นการเริ่มเขียนโปรแกรมนะครับ